การเรียนรู้ ธรรมชาติของจิต ความเป็นจริงของจิตคือสัจธรรม ของจิต ถ้าเราเรียนรู้เอง ก็คงจะเป็นเรื่องที่ ยากลำบากมืดไปทั้งหลายทิศ7ทิศ8ทิศ แต่เรามีความโชคดีมีวาสนาดีตรงที่ว่าเรามีคำสอนของผู้รู้ คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเรื่องการปฏิบัติ รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม โดยมีหลักสูตร มีวิชาครูได้บัญญัติ เอาไว้ตามตำราคัมภีร์มีสำนวนเรียกธรรมความเป็นจริงนั้นว่าอริยสัจสี่ และวิธีการปฏิบัติเพื่อออกจากทุกข์และดับสมุทัย ดับเหตุแห่งทุกข์ก็คืออริยมรรค8ประการ มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ที่เราจะต้อง น้อมนำมาวิเคราะห์พิจารณา แต่ที่จะเข้าไปรู้เลยถ้าคนไม่รู้แล้วก็ต้องฝึกให้รู้ด้วยการ กลับมาตั้งนั่งให้สงบสำรวม สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ นี่เป็นบาทฐานบริบทอิริยาบถ ที่เราเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันมา นานแสนนานแล้วก็มาก โดยเฉพาะในเมืองไทยประเทศไทยแผ่นดินไทยเนี่ย และการนั่งท่าสงบสำรวมนี่ก็ไม่เฉพาะพระภิกษุสงฆ์สามเณรในพระพุทธศาสนาหรอก ในลัทธิอื่นก็มีเช่นฤาษีชีไพร หรือนักพรตนักบวชลัทธิอื่นเขาก็มีนั่งบำเพ็ญฌานอย่างนี้เป็นต้น แม้แต่สาวก ใน ลัทธิของชีเปลือยผู้บำเพ็ญพจน์บำเพ็ญสมาธิลัทธิอื่นก็มีนั่งทั้งวันทั้งคืน แต่ว่านั่งในแนวในรูปแบบในแนวทาง คำสอนในแนวทางของธรรมอย่างไรนั่นนะมันจะต่างกันตรงนี้ เฉพาะนั่งแบบพระภิกษุสงฆ์สามเณรในพุทธศาสนาคือนั่งด้วยการ อันมีองค์ประกอบด้วยมีสมาธิอันเป็นสัมมาสมาธิมีสติอันเรียกว่าสัมมาสติ ซึ่งเป็นธรรมอยู่ในมรรคมีองค์8ทำอะไรอะไรก็ทำให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิ เรื่องรูปขันธ์เรื่องขันธ์ห้าก็ดีเรื่องสติก็ดีใช้สติให้เป็นสัมมาสติ ก็ใช้สมาธิให้เป็นสัมมาสมาธิ ไม่เป็นมิจฉาสมาธิไม่เป็นมิจฉาสติหรือไม่เป็นสติไปในทางที่ผิด ไม่ใช้สมาธิไปในทางที่ผิด นะใช้สติและสมาธิ ไปทางด้านการชำระ ล้างจิตใจให้สะอาด สะอาดด้วยสัมมาทิฏฐิเมื่อจิตสะอาดแล้ว นะเราจะได้ ยกระดับจิตนั้นขึ้นไปสู่การละนะ ยกระดับจิตขึ้นไปสู่การละ นะละอะไรเรียกว่าต้องประกอบด้วยประธานสี่นะต้องประกอบด้วยประธานสี่ นะประธานสี่นั้นมีอะไรเราก็จะได้ฟังรับฟังต่อไปว่า ประธานสี่นั้นมีอะไรบ้าง ก็จะได้ ยกหัวข้อขึ้นมาให้ ได้ฟัง หนึ่งสังวรประธานเพียรละบาป ไม่ให้เกิดขึ้นในสันดาน สองปหานประธานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว สามภาวนาประธานเพียรให้กุศลนะเพียรให้กุศลเกิดขึ้นในสันดาน สี่อนุรักษณาประธานเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อม อธิบายความภาคเพียรเรียกว่าประธาน เรียกว่าประธานก็ได้สัมมัปปธานก็ได้ ความตั้งใจสำรวมอินทรีย์หกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ความยินดียินร้ายเกิดขึ้น เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้น ชื่อว่าสังวรประธาน ความตั้งใจละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วในสันดานให้หมดสิ้นไปเช่น ละความมักได้ความใจน้อย และความเกียจคร้านเป็นต้น ที่มีอยู่ในสันดานชื่อว่าปหานประธาน ความตั้งใจสร้างกุศลคุณงามความดีอย่างนี้ก็เรียกว่าภาวนาประธาน